One, two, three, four.
ปกติใช่ไหมคะ
เนี่ยคือมันปล่อยพลังงานเป็น galvanic ion นะครับก็คือเป็นคลื่นไฟฟ้าย่อยไอ้พวก
ค่ะ
dead cell เนี่ยให้มันนิ่มตัวก่อนแล้วเวลาใช้ตัวนี้จะเห็นผลมากยิ่งขึ้น เสร็จต่อไปให้ใช้ตัว V Skin Solution พ่นลงในสำลีที่มันแห้งนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับให้ชุ่มเสร็จแล้วทำไงเกิดขึ้น มีสำลีไหมนะครับ นี่นะ แบงค์จะใช้สองมือนี้นะครับจับนี้นะ คือรอบแรกเราฉีดไปแล้วหน้าเราชุ่มแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราใช้สำลีที่ฉีดให้ชุ่มเนี่ยลูบไปก่อนนะครับปึ้งแล้วก็ตาม ไปเลยอย่างนี้ วิธีการทำก็คือให้ตรงหัวนวดที่โค้งๆเนี่ยครับสัมผัสกับผิวเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดนะ วางปื๊ดแล้วก็ปื๊ดปื๊ดแค่นี้เองนะครับ เส้นการวางเส้นการใช้คือแบ่งครึ่งหน้านะครับ ให้ทุกคนทำฝั่งขวาก่อน 4 นาที แล้วก็เปรียบเทียบดู เราจะมาดูฝั่งที่ทำนะครับ ก็คือลากจากเส้นนี้นับช้าๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 จบที่ขมับนะครับ แล้วก็ปาดปึ้ง แล้วก็เลื่อนเข้ามา 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ที่มุมปากปาดขึ้นไป 1 2 3 4 5 นะครับเส้นที่ 4 ก็คือ ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 แค่นี้เอง ถ้าเป็นจมูกก็ปาดนะครับ แล้วก็ เอียงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ยึดไปตรงนี้สิวเสี้ยนอ่ะจะเป็นไข ขาวๆเนี่ยออกมาเลยนะครับ เพราะเครื่องมันสั่นสะเทือนออกมาเลย ถ้าเป็นหน้าผากก็ปาดขึ้นถ้า
มันขาวเลยช่วงที่ ค่อนข้าง
ได้ครับ นับ 1 2 3 4 5 6 ถ้าเส้นอยู่ด้านนอกเนี่ยมันกว้าง วินะครับ
ค่ะ
ถ้าเส้นด้านในก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของใบหน้า
ค่ะ
นะครับ บางคนอาจจะ 5 บางคนอาจจะ 4 บีบแก้มไม่ได้เดี๋ยวแตกนะครับ ต้องบีบตรงไหนครับ ได้ นะ นะครับ
ใช่ไหมคะ
คือมันเป็นปฏิกิริยาของมนุษย์นะครับเราจับตรงนั้นจะบีบตรงนั้นใช่ไหม
บีบทั่ว
ไม่ผิด
ที่ทำแบบเอ๊ะทำไมมันไม่
จับเครื่องจับให้ถนั นะครับถนัดเลยถ้าไม่ถนัดเลยก็ยก
นี้
ยกเลย
แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ จิ้มแล้วแป้งแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
มันคือนวัตกรรม ทีเนี้ยมันยกได้อะยกได้จริงครับ100%แต่ว่าผลลัพธ์ของการยกอะบอกเลยว่าไม่เท่ากันบางคนอาจจะยกได้แค่5% 10%บางคนอาจจะยกได้ที่มันเห็นผลที่ประมาณ 30-40%นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะหนึ่งขึ้นอยู่กับโครงสร้างผิวหน้าด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ขึ้นอยู่กับความไวในการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินของผิวแต่ละคนด้วย
ค่ะ อ๋อก็คือว่ายกอาจจะเห็นได้ไม่เท่ากันในแต่ละ
เดี๋ยวหน้าเบี้ยวนะคะ
ใช่ครับผม
คนนะคะ
คือเห็นหมดครับแต่ว่าไม่เท่ากันแน่นอน
ไม่เท่ากัน
ใช่
แต่ว่าทำเป็นประจำเนี่ยรับรองเลยแหละ
เห็นผลครับถ้าเราทำเรื่อยๆหนึ่ง maintain มันไว้นะครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้งอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะ
ค่ะ
หน้าเนี่ยผิวจะแน่นมาก ถ้าสังเกตพรุ่งนี้เช้านะครับตื่นขึ้นมาเนี่ยลองจับผิวดูคือหน้ามันจะแน่นขึ้น แน่นขึ้นแน่นเลยครับโครงสร้างผิวจะแน่นมาก
คือ ค่ะ ค่ะ
อืม
คือพี่กุ้งแบบเรียบร้อยหมดแล้วรองพื้นแล้วด้วยแน่น <laughs> อันนี้แน่นจริงแล้วค่ะตอนนี้
อ่า นั่นคือลงรองพื้นแบบแน่นๆ
พี่กุ้งคือครบทุกขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ อ๋อโอเค
อ่า อ๋อกลับไปทำที่บ้าน
อ๋อ กลับไปทำที่บ้าน
ทำไมอะครับเพื่อที่จะได้รู้ใช่ไหม
เพื่อได้ เปรียบเทียบ
อ๋อ ทำไว้ก่อนข้างเดียวพอนะครับ ที่เหลือเก็บไว้ทำที่บ้าน
ไม่อยากทิ้งหน้าสดๆไว้นานค่ะพี่กุ้ง แซวแต่เช้า
สาวๆครับเครื่องนี้เวลาใช้นะครับ
ค่ะ
ต้องจับให้กระชับมือนะเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าบางทีมือเราลื่นจับไม่กระชับเนี่ย แล้วเวลาเราทำเนี่ยหัวนวดมันจะลงอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมือเราเลื่อนลงเนี่ยหัวนวดมันอาจจะมีการไงครับถ้าหล่นมีการหักบิ่นงอแล้วเรามาทำเนี่ยมันจะบาดผิวได้นี่ต้องระวังนะครับเรื่องอุบัติเหตุ
อืม
มันไม่เหมือนพวกหัวโฟมไงเวลาหัวโฟมลงมันอาจจะลงมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ เพราะบางคน
แต่ว่าเรามีกล่องให้นะครับเป็นกล่องพลาสติกเนี่ยเป็นให้เวลาเก็บ
ถนอมไว้
ใช่ครับผม
เพราะบางคนเหมือนกับว่าตัวเครื่องของเราตอนแรกบางทีเห็นตอนแรกยังแบบโอ้มันน่ากลัวไหมหรือว่าทำไงแต่ที่จริงไม่ใช่
ใช่
อ๋อก็8
ไหมคะ
ใช่ครับผมมันคือนวัตกรรมมันคือสิ่งที่ล้ำ
นาทีก็ทำไปให้ครบ8นาทีวนๆไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเราไม่เน้นให้ใช้ทุกวันใช่ไหมคะ
คือใช้ได้ทุกวันนะครับก็คือว่าถ้าใครอยากใช้ใช้ได้ทุกวันเลยแต่ว่าที่ไม่ให้ใช้ทุกวันก็คือตัวนี้ครับ
เราใช้ได้ทุกวัน
peeling
ค่ะ
ไม่แนะนำให้ใช้ทุก